กรมทรัพยากรน้ำจัดโครงการศึกษาความเหมาะสม สำรวจออกแบบพรุควนเคร็งจังหวัดนครศรีธรรมราชและพัทลุง เพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านการสร้างการเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ซึ่งสอดรับกับแผนปฏิรูปประเทศด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดการคุณภาพน้ำและอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ อนุรักษ์และฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วประเทศ โดยนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม ซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการ กรมทรัพยากรน้ำเป็นหน่วยงานรับผิดชอบด้านอนุรักษ์และฟื้นฟูแหล่งน้ำในพื้นที่เกษตรน้ำฝน รวมถึงการรักษาสมดุลระบบนิเวศและพื้นที่ชุ่มน้ำเนื่องจากปัจจุบันพื้นที่ป่าพรุควนเคร็งได้รับผลกระทบจากระดับน้ำในพื้นที่ป่าพรุลดลงในช่วงฤดูแล้ง ทำให้เกิดความแห้งแล้ง เกิดไฟไหม้ป่าพรุควนเคร็ง รวมทั้งการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ที่ขาดความสมดุล ซึ่งสร้างความเสียหายเสื่อมโทรมของระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างสูง
ประชาชนเป็นส่วนใหญ่ แต่ในบางครั้งตรงนี้ในความต้องการนั้นเราจะลืมหรืออาจจะเป็นจุด อ่อนของเราในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืน
ดังนั้นจึงจำเป็นต้องศึกษาความเหมาะสม สำรวจออกแบบพรุควนเคร็งเพื่ออนุรักษ์ ฟื้นฟูระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติ ให้มีความสมดุลและยั่งยืน รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมและเป็นที่ยอมรับของชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ยึดหลักให้มีความสมดุลและยั่งยืน ซึ่งการจัดประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการครั้งนี้ เพื่อนำเสนอสรุปผลการศึกษาโครงการ สาม ส่วนได้แก่ แผนหลักเพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบนิเวศและทรัพยากรธรรมชาติ ในพื้นที่พรุควนเคร็ง การศึกษาความเหมาะสมสำหรับโครงการที่มีความจำเป็นและพร้อมที่จะพัฒนา และรูปแบบโครงการที่จะดำเนินการในพื้นที่ พร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์จากผู้เข้าร่วมประชุม
ครับฉวางจากนั้นตอนกลางก็จะมาถึงทุ่งสงครับตอนล่างก็ตั้งแต่โซนชะอวดรอบพิบูลนี้ลงมานะครับ ในโครงการพระราชดำริที่สำคัญนั้นเรา มีเป้าหมายที่ต้องทำอ่างให้ได้ห้าอ่างตามแนวพระราชดำริ ในจังหวัดนครราช